สามคำพูดอันตรายที่ไม่ช่วยให้คุณก้าวเข้าใกล้สู่ความสำเร็จค่ะ คุณเคยสังเกตกันบ้างไหมคะว่าหลายคำพูดที่ทุกคนพูดในชีวิตประจำวันนั้น ส่งผลต่อการกระทำที่ไม่ช่วยให้คุณก้าวเข้าใกล้สู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณได้ตั้งเอาไว้ค่ะ คำแรกเลยนะคะ นั่นก็คือคำว่าฉันทำไม่ได้ การที่คุณพูดว่าฉันทำไม่ได้นั้นทำให้สมองค่ะ หยุดหยุดเลย หยุดการคิดนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ตัวคุณนั้นสามารถทำได้นะคะทำให้คุณทำไม่ได้จริงๆค่ะ ตามที่คุณคิดนั่นเองค่ะ อันที่สองนะคะ นั่นก็คือคำว่า ยากค่ะ การที่คุณพูดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นมันยากนะคะ เช่นกันค่ะ ก็สมองนะคะ ก็จะคิดว่ามันยากค่ะ พอมันยากแล้วนะคะทำให้คุณนะคะ ไม่คิดอยากจะทำต่อค่ะ อันที่สามนะคะ นั่นก็คือฉันไม่มีเวลาค่ะ การที่คุณบอกว่าคุณไม่มีเวลา คุณจะไม่สามารถหาเวลาเจอเลยค่ะ ซึ่งทำให้คุณนะคะ ไม่สามารถที่จะหาเวลามาทำในสิ่งที่สามารถให้คุณก้าวเข้าใกล้สู่เป้าหมายได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สามคำอันตรายนี้นะคะ อยากให้ทุกคนค่ะ หยุดพูด หยุดคิดนะคะ ทั้งสามคำค่ะ ซึ่งเมื่อทุกคนนะคะ หยุดการพูด การคิด สามคำอันตรายนี้แล้วนะคะ อยากจะให้ทุกคนค่ะ เปลี่ยนมาเป็นพูดว่า ฉันทำได้ ทุกอย่างง่าย และฉันมีเวลาที่จะทำมันให้เกิดความประสบความสำเร็จค่ะ วันนี้ถ้าทุกคนอยากจะประสบความสำเร็จ ทุกคนต้องมีความคิดที่เชื่อว่า ฉันทำได้ ฉันเก่ง และฉันมีเวลาในการทำค่ะ